ว้าว ภาพมันจะดีป่าวะ ไม่รู้นะ แป๊บหนึ่งโฟกัสก่อน โอเค ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้เนี่ย อยู่ผมเนาะ KINGNONKD นั่นเองนะครับอ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมา เรียกว่าอะไรดีอะรีวิววะรีวิว ขอเก็บขวดน้ำก่อน อยู่ๆคือแบบจะมารีวิวก็มารีวิวเลยไงท่านผู้ชม คือแบบ ไม่รู้ต้องเริ่มจากไหนก่อนละกันเนาะอ่ะก่อนอื่นเลยดีกว่า ผมจะเริ่มจาก ห้องผมนี่แหละสภาพห้องเนาะ ที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับ ไม่ได้หวือหวาอลังการงานสร้างมากๆนะครับ มันจะเป็นต้องอลังการงานสร้างขนาดนั้นไหม <laughs> ไม่รู้ดิ ผมมีจอเดียวนะ นี่คือโต๊ะที่ผม stream ทุกวันนะครับ นี่ตรงนี้เลย อันเนี้ยคือหักแล้วเว้ย ผมจะซื้อใหม่อยู่ <laughs> ถ้าเกิดว่าสปอนเซอร์เข้าได้นะครับ <laughs> โอเค อันนี้ก็เก้าอี้ผมพังนะตอนนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยมารีวิวเป็นอันเป็นอันเนาะซึ่งคอมเนี่ย ผมจะรีวิวไว้ทีหลัง วันนี้นะผมจะมารีวิวแค่ ห้องผมเท่านั้นนะ ไม่ได้มารีวิวตัวบ้านเนาะ อันนี้ก็มีแอร์หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีโล่นะครับ อันนี้ก็โล่เนาะ โล่เงินนะครับ อันนี้ได้นานแล้ว ขอดูหน่อยละกัน ลาบอ่ะ เข้าใจปะลาบจัดอ่ะคุณดูจะ อ้วนจริงนะช่วงนี้คือแบบกินเยอะไง คนดู โอเคนะผม อันนี้คือซากเขาเรียกซากดีกว่าเนาะ โอ้ my god เก็บแป๊บ ยัดเข้าไปในนี้คนดู เออ นั่นแหละ คือเก็บก่อนเก็บก่อน อ่ะ อันนี้คือที่วิดพื้นเนาะ ไม่ใช่วิดพื้นที่กระโดดเชือกนะครับ อันนี้คือที่กระโดดเชือกที่ผมแบบออกกำลังกายนะครับเวลาว่างๆนะครับ อันนี้คือไนกี้นะครับ อันนี้เป็นรองเท้าคู่แรกของผมเนาะ เป็นไนกี้นะครับ อันนี้นะครับ จำชื่อรุ่นไม่ได้ละนะครับ ก็ซื้อมาประมาณ จริงๆเนี่ย ราคาในสต็อกมันเนี่ย ในอาไนกี้นะ ก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ 4,000 5,000นี่แหละ แต่ตอนนี้ก็ราคาขึ้นไปเกือบหมื่นแล้วนะ คนดูครับสำหรับคู่นี้เนาะที่ผมซื้อมานะครับ ขายได้ก็คู่เป็นหมื่นอะคนดูนี่นะ ของแท้นะครับ ไม่ได้ของปลอมนะ แล้วก็เพิ่งซื้อกีตาร์มาใหม่นะครับ อันนี้นะครับก็ซื้อมานะครับผม ตามเคยตามเดิม นะครับอ่ะ สำหรับที่ต่อไปคือเป็นที่ โอ้ my god คุณดู ตัวหนังสือผมนะครับ อะไรอย่างงี้แขนกูดำจัดคนดูดิ โคตรดำนะครับ ตากแดดบ่อยมากขับรถนะครับผม โคตรโคตรเกินอ่ะ อันนี้คือผมนะครับ ผมกับใครเอ่ย ไม่ทราบนะครับ <laughs> ผมกับใครไม่ทราบเลย อันนี้ก็เป็นตอนผมอยู่ป.6 เนาะนี่ไอ้อ้วนคนนี้ ไอ้อ้วนคนนี้ เย็ดใหม่ก่อน เย็ดโคตรเอาโคตรเดือด โอเคนะครับ อันนี้ก็กระเป๋านอมเนาะ กระเป๋าสุดที่รักผมเอาไปโรงเรียนนะครับ ทุกวัน เป็นแบรนด์ด้วย ผมไม่อยาก จริงๆไม่อยากเอาไปหรอกนะครับ เพราะมันแพงนะครับ กระเป๋านี้แพงมากนะ ประมาณเกือบ2,000 กว่าบาทนั่นแหละคนดูครับ ตอนนั้นมันลดราคาเหลือพันกว่านะ ผมเลยกดมานะครับ อันนี้อ่ะ ต่อไปนะผมเพิ่งได้มาเลย กันดั้ม <coughs> นะครับ อันนี้คือกันดั้ม เสียงดีไม่ดีไม่รู้นะ คลิปนี้อาจจะตัดต่อไม่เยอะเลยแหละ ชิวๆนะคนดูอ่ะ กันดั้มตัวนี้นะผมต่อไปประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับ นี่ เดี๋ยวก็จะซื้อที่ตั้งโชว์มาอยู่ ผมจะตั้งเยอะๆเลยนะครับ เดี๋ยวต้องมาต่อเติมบ้านอยู่นิดหน่อยนะครับ โอเค นี่คือที่นอนผมนะครับ นี่บ้านเลย นี่บาสนะครับ ผมชอบเล่นบาสมากนะครับ นี่ เล่นบาสนะครับ ผมเล่นบาสด้วย อันนี้ก็คือที่นอนเนาะทำให้พี่ครับรวยไหมผมบอกเลยว่าผมไม่รวยนะอ่ะตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะตัดจัดแล้วคือเป็นที่วางโมเดลนะครับ ตรงนี้ นะครับ เพราะว่าห้องผมเนี่ยเสียงมันไม่สะท้อนเนาะก็เลยจริงๆอะผมอยากตัดเออไม่ใช่ดิผมอยากอะไรนะ ผมอยากใส่ที่ซับเสียงอยู่ที่มันเป็นสีดำๆอะแต่ผมคิดว่าผมไม่อยากซื้อมาเพราะว่า ห้องผมมันไม่ได้กล้องขนาดนั้นเว้ยคนดูนะ ก็เลยไม่ซื้อดีกว่านะครับ อันนี้คือโมเดลหนึ่งตัวเนาะคือโซโลโนนาโซโลจริงๆเนี่ยพี่ถ่ายไปแล้วเว้ยถ่ายคลิปไว้แล้วแต่ว่ารู้สึกว่าผมเนี่ยเผลอไปลบเว้ยนะครับ นี่เลย โมเดลเนาะสวยไหมโอ้โห เจแมวขอถ่าย insert อ่ะ insert หน่อยละกัน โอ้สวยมากนะครับผม detail นะครับอ่ะ โอเคนะครับผมตอนนี้ เรามาดูคอมผมดีกว่านะครับ อันนี้ก็ไมค์อ่ะเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวพูดถึง gaming gear ก่อนละกันนะครับ ไมค์นี้นะครับผมซื้อมาจากร้าน FDC Shop นี่เองนะครับ อันนี้จริงๆนะ สมัยก่อนเขาขายมั้ง ตอนนี้ก็ลองทักถามได้นี่นะครับ ตัวนี้นะครับจริงๆเนี่ยอยู่ที่2,800 2,900นี่แหละ แต่ว่าผมได้มา 2,000 นะครับ เพราะว่าทางเพจเขาเป็นสปอนเซอร์ผมแล้วเนาะ ซื้อมา 2,000 อันนี้ก็ 2,000 กว่าหูฟังนะ แล้วก็เมาส์นี้ตัวละ 4,000 กว่าบาทนะครับ อันนี้คือเป็นเมาส์ wireless ที่ดีที่สุด ของน่าจะเป็นของอะไรนะ Logitech ใช่ปะ น่าเป็นดีที่สุดแล้วนะ เป็นรุ่น Pro นะครับ ซีรีส์ Pro นะครับอ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นคีย์บอร์ด HyperX นี่นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังขายไมค์ตัวนี้เว้ย เสียงดีเลยนะคนดูครับ ก็ลองไปดูคลิปผมได้นะ ผมจะส่งไมค์ก็ได้เป็นตัวไมค์แล้วก็ตัวสายแค่นี้นะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นของพี่เนาะ โอเค ใครสนใจผมขายให้ประมาณ1,500ละกันนะครับ1,500 1,600ก็ได้นะ ก็ทักมาได้เลยนะครับ โอเคนะครับผม อันนี้ก็ Apple Watch เนาะกูต้องอวดของทุกอย่างปะเนี่ยนี่ Apple Watch นะครับผม ซีรีส์ใหม่ ซื้อมา 14,000นะครับ14,000ผมแต่งไปก็ประมาณ 16,000นะครับ เพราะว่าผมเติมผมแต่งเยอะมาก ผมซื้ออะไรมาอีกอะ เพราะว่าผมซื้ออันอะไรมาสักอย่างนั่นแหละคุณดู ผมจำไม่ได้ละฟิล์มกระจกอะไรเงี้ย เสียไปโคตรเยอะนะครับสำหรับวันนี้เนาะ Apple Watch นะครับผม อ่ะ iPhone ผมใช้ก็ iPhone 11 Pro นะครับผมนะ ผมจะบอกทุกอย่างนะ เพราะว่าอันนี้เป็นข้อมูลของช่องเราเนาะ แล้วก็จอยนะครับผมนี่ครับผมนี่เลย จอ Xbox นะครับ อ่ะจอนะครับผมเป็นจอของ MSI นะครับ ตอนนี้กำลังจะซื้อก็คือเป็นรุ่นนี้เว้ยท่านผู้ชม อ่ะผมขออนุญาตตัดไปก่อนแล้วกันเนาะ โอเคนะครับผมน่าจะซื้อนี้นะคุณดูครับ ROG นะครับ อันนี้มั้งนะครับ ก็ตังค์ไม่ค่อยจะมีเนาะ น่าจะซื้อ ROG เนี่ยนะครับ เพราะว่าจอนี้สำคัญกับชีวิตผมมาก ผมเป็นคนชอบเสพครับผม เสพไอ้พวกที่แบบว่า แบบมันลื่นๆไหลๆเนาะ ช่วงนี้คือติดเกมนี้ครับผมคนดูครับ ติดเกมรถมากๆเลยท่านผู้ชมครับผมนะ คนดู โอเคนะครับผมก็คือแบบติดจริง ๆ นะครับผมนะ โอเคนะครับผมก็มีประมาณนี้เนาะ แล้วก็กล้องเว็บแคมนะครับผมเว็บแคมใช่ปะของ Logitech เช่นกันนะครับผมนี่เป็น G อะไรสักอย่างแหละผมจำไม่ได้ละนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เนาะมีไฟนี่นะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องนะครับผมซากอารยธรรมของผมนะ นี่คือกล่องนะครับ อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยไมค์ตัวนี้นะครับ ใครจะสั่งซื้อผมได้ ไมค์ตัวนี้ผม อันเนี้ยผมเสียดายมากคนดูท่านผู้ชมครับ ไมค์ตัวนี้ แพงมากจริง ๆ แพงเป็นไมค์ที่แพงที่สุดที่ผมเคยซื้อมาเว้ยผมลงทุนกันมากมากมากแล้วผมไม่รู้ว่าผมใช้เป็นแบบไหนอ่ะมันช็อตไว้ท่านผู้ชมครับมันช็อตจริง ๆ นะ คือท้อมากคือแบบโอ้เสียดายของนะครับโอเคประมาณนี้เนาะ มาเดี๋ยวเรามารีวิวด้านของคอมพิวเตอร์กันดีกว่านะครับ ก็คอมพิวเตอร์ของพี่นะครับผมเป็นแบบนี้เลย โอเคแป๊บหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดสเปคคร่าวๆนะครับ จริงๆเนี่ยคอมผมมันไม่ใช่เป็นแบบนี้เว้ยคนดู เคสก็ไม่ใช่เป็นแบบนี้นะ ชุดน้ำไม่ได้เป็นแบบนี้เว้ยนะครับ แล้วก็ด้านของ power supply ด้วยนะครับ power supply ผมจำไม่ได้ของอะไร แต่ว่ารู้แค่ว่าแพงมากนะครับ power supply ผมนะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามารีวิวเนาะโอเค อันแรกนะครับผมอ่ะผมจะไม่มูแล้ว เดี๋ยวเปิดสเปคให้อ่านเลยแล้วกัน เปิดสเปคให้ดู นะครับอ่ะสเปคคอมผมประมาณนี้นะครับ i9 นะครับผม แล้วก็ 32 จิกเนาะนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็ พวกประสิทธิภาพเนาะ ได D กับ E เนี่ยใช้เป็น น่าจะเป็นฮาร์ดดิสก์นะครับผม ฮาร์ดดิสก์เนาะ HDD ฮาร์ดดิสก์นะครับก็ประมาณ1 หรือ2เทมั้งหรือ1เทนี่แหละ ดิส K นะครับผมเป็น SSD เนาะ250 แล้วก็ได C เนี่ยเป็นอะไรนะ EVO เหมือนกันเนาะ SSD EVO นะครับผมนะ เป็นของ Samsung นะครับผม ถือว่าเร็วเร็วและแรงมากๆนะในการเปิดคอมปิดคอมอะไรประมาณนี้สเปคคอมประมาณนี้เลย แล้วก็การ์ดจอเนี่ย RTX 2 RTX นะครับผม2070 Super เนี่ยนะครับผมของ นี่นะครับผมของอะไรนะ ของนี่แหละนะครับผมจำชื่อมันไม่ค่อยจะได้นะ ASUS ปะไม่รู้ว่าไม่รู้ว่า ทำเถอะนะครับผมนะ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับ คอมพี่เนาะพูดติดขัดเบื่อมากคนดู ก็ตื่นเต้นนะเนาะโอเคนะผม ประมาณนี้ไหมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ อันนี้ที่ผมบอกราคาเนี่ย คอมนี้ลืมบอกราคาเลย ตอนนั้นผมซื้อมาเนี่ยประมาณ 40,000 40,000 50,000นะคนดู จริง ๆ นะ จำไว้นะ 40,000 50,000ไม่ใช่เป็นสเปคนี้ ชุดน้ำนะครับ เป็นอีกอันหนึ่งเคสเป็นอีกอันหนึ่ง แล้วก็ power supply เป็นอีกอันหนึ่งเว้ยท่านผู้ชม แล้วก็มันพัง มันเกิดพังขึ้นตอนนั้นคือผมไม่ได้อัพคลิปประมาณ 5-6 วันเลยนะท่านผู้ชมครับ คือแบบผมสงสารตัวเองมากๆ แล้วก็ใช้เงินเปลืองมากตอนนั้นนะครับ แทบจะไม่มีเงินเลย แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็มีตังค์เนาะ ผมก็ บอกพี่เขาว่าเฮ้ยพี่ครับคอมผมเป็นแบบนี้ มันเปิดแล้วมันไม่ติดเว้ยท่านผู้ชมครับ เปิดแต่สีแรมขึ้น ผมก็ถามเขาว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรมานี้นะเขาบอกว่าในข้อมูลเนาะเขาว่าไอ ชุดน้ำผมเนี่ยมันร้อนเกินไป แล้วก็เขาเรียกว่าซิลิโคนอ่ะมันร้อนมากๆนะครับผมพี่เขาก็เลยว่างั้นเปลี่ยนเซตน้ำชุดน้ำใหม่ แล้วก็ทำการเปลี่ยน power supply ใหม่ให้มันจ่ายไฟดี โอเค แล้วก็เปลี่ยนเคสเนาะผมอยากได้เคสใหม่พอดี ก็เลยเปลี่ยนไปนะครับ เสียประมาณ 2-3 หมื่นนี่แหละนะครับ ขนาดนะคนดู power supply ที่มันจ่ายไฟผมเนี่ยตรงเนี้ย ตัวเนี้ยแค่ตัวเดียว 9,000 นะครับ ที่ผมซื้อมานะ 9,000 บาทนั่นเองนะครับ แพงมากคนดู ท่านผู้ชมแพงจริงๆนะครับ โอเค แล้วก็รวมกันก็ประมาณนี้แหละสำหรับวันนี้เนาะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ที่ทำให้ผมมีทุกวันนี้นะครับ ที่ผมอวดของที่เฮ้ยผมไม่ได้อวดนะท่านผู้ชม ผมจะขอบคุณคนดูนี่แหละ ทุกท่านทุกคนเลย ผม นะครับ channel ผมอันนี้เนี่ยคนดูน่าจะไม่รู้นะครับ คือว่า channel ผมที่ผมทำมาตั้งแต่แรก ๆ เลยเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้ใช้ตังของแม่สักอย่างเลยนะครับ คอมที่เก่าๆของผมเนี่ยมันคือคอมน้า แล้วคอมน้าเอามาให้ผมเฉยๆผมก็เล่นเกมไปแล้วผมก็ ทำคลิปให้มันได้เว้ยคนดูจนผมซื้อเองหมดเลย ตังค์พวกนี้นะที่ผมโชว์ที่ผมบอกว่าเฮ้ยผมใช้ iPhone 11 Pro อะไรเงี้ยมีอะไรนั่นมีอะไรนี่ตังค์ท่านผู้ชมทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับแล้วก็ซื้อรถด้วยเนาะผมก็ซื้อรถมาเป็น PCX เนี่ยนะครับเดี๋ยวก็ใครอยากดูรีวิวก็ได้นะครับผมแต่ว่าอย่าด่ากูว่าช่องขยะหรือว่าตลาดล่างนะครับอันนี้ก็คือเป็นภาคภูมิใจของผมนี่แหละแล้วก็ท่านผู้ชมด้วยเนาะเป็นตังค์คนดูเว้ยผมอยากรีวิวเฉยๆนะครับแต่ว่ากูย้ำก่อนนะว่าผมไม่ใช่เด็กแว้นนะครับผมนะคือกูซื้อ PCX เนี่ยกูคือแม่ผมเนี่ยอยากขับด้วยนะครับแม่ผมเนี่ยคือแบบว่าเขาเป็นรถบ้านอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่า PCX จริงๆเป็นรถบ้านไงแต่ว่าเด็กแว้นเขาชอบกันเนาะก็เลยแบบผมเลยซื้อ PCX นั่นเองนะครับโอเคนะครับผมประมาณนี้สำหรับวันนี้เนี่ยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากที่ทำให้ผมมีทุกวันนี้นะครับผม thank you ขอบคุณนะครับจากคนไม่มีอะไรเลยจากผมไม่มีอะไรเลยเป็นเด็กโง่ๆเล่นเกมทุกวันเล่นเกมอย่างเดียวนะครับผมก็ได้มีตังค์ทุกอย่างคอมนี้เป็นคอมของผู้ท่านผู้ชมเลยนะครับ ก็ใครอยากเป็น FC ผมจริงนะถ้าเป็น FC ผมก็ให้เล่นนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาบ้านพี่เนาะเคยรู้บ้านพี่ก็มาเล่นได้นะครับอันนี้จริงๆนะผมไม่ได้ตลกนะครับ โอเคแล้วสำหรับวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายผม see you ครับคนดูครับ โอ้โห thank you จุ๊บจุ๊บ